Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson. And we have live action from the Champions Finals coming right up. It's the Pirates versus the... Well, that is going to go down as an own goal by the...
อ่ะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tonrakable นะ แป้ มาครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปิดรางวัล Fut Champion สัปดาห์ ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์นะวันที่สิบสอง ปีหกห้า สิบสี่ win อีกแค่สอง win เองอะเนาะเหลือเกมไม่พอครับทุกคน แล้วเกมสุดท้ายไม่คิดไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะ ได้ win ฟรี เมื่อกี้ win ที่สิบสี่ผมได้ win ฟรีครับทุกคนเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวต้อง add เขาไว้หน่อย ไม่รู้ว่าเป็น พี ซี หรือว่า PlayStation ครับทุกคน สัปดาห์นี้ผมขอ
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
การ์ด แดงฮาคิมิได้ไหม
A warm welcome. I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
คนไทยด้วยกัน แน่เลย
And what we have coming up for you is all the action from Decision Day in the Champions Finals.
ขออภัย นะครับผม จะไม่ให้คุณยิงผมจะต้องเป็นคนยิงเอง win ฟรีนั่นแหละแต่เราแจกเขาครับ
What do you anticipate seeing, Stuart?
ทุกคน แต่ว่าผมจะต้องเป็นคน
Well, Derek, their build-up to now has been excellent.
ยิงเอง no
I've really enjoyed watching them play. They attack well, they close the ball down quickly, and they're a very...
no no no
Oh, it's in!
<laughs> สิบสี่ win รอบที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน รางวัลสิบสี่ win ก็ตามนี้เลยครับ Red Player Pick สามแพ็คแล้วก็แปดสิบสี่ plus Player Pick สามแพ็ค Jumbo Rare หนึ่งแพ็ค Ultimate Pack Ultimate Pack หนึ่งแพ็คแล้วก็ Premium Team of the Week แล้วก็เงิน ห้าหมื่น โอเค การ์ดแดงขอฮาคิมี่เด่นๆเลยฮาคิมี่ please please อาชาบี้แบรนด์อาชาบี้ดีกว่า บอกฮาคิมี่ได้อาชาบี้ มาตัวที่สอง please เฮ้ยอาชาบี้นายมาซ้ำทำไมล่ะเพื่อน อยากเลือกอาชาบี้ จะเอาไว้ย่อย เลือกอาชาบี้แหละไป สองตัวเลย ฮาคิมี่อยู่ไหนฮาคิมี่ เอเค อาชาบี้สามตัว การแดง บ้าบอด้วย มีใครได้อาชาบี้แบบผมสามตัวไหมครับ โอ้ rate อย่างสูง เลือกเบนเซม่าสินะ โอ้แปดสิบสี่ plus rare player player pick แหม อันแรกก็มาซะสูงเลย แพ็คที่สองอะไรก็ไม่รู้ แพ็คที่สามมา โอเค player pick ก็ตามนี้เลย โอ้ยถือว่าถือว่า rate ดีนะเก้าสิบเอ็ด แปดสิบสี่แล้วก็แปดสิบแปด การ์ดแดงเป็นอาชาบี้หมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาอาชาบี้ไปย่อยกันครับ กับฟิลโจน ทรงผมยังเท่ Prime Electrum Player Pack นะ อ่า ซี เอ็ม เดอะโพ ไม่มี Future Star บ้าง ฮาคิมิ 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 รวย หลวงพ่อรวย บ้าบอ อยู่ดีก็ได้คอยมาใช้สามแสน ฮาคิมิ สวยงาม สวยงาม Ultimate Pack ทำงานเว้ย Walk out ฮาแลนด์โอเค Team of the Week สัปดาห์นี้ได้ลุ้นแค่ฮากิมี่ป่ะ อืม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แพ็คนี้เก็บไว้ก่อน โอเคครับ ทุกคนก็จบไปแล้วครับกับการเปิดรางวัล Fut Champions สัปดาห์นี้ สิบสี่ win นะครับ ก็การ์ดแดงได้อาเซบี้ สามตัวเลย มันได้ rate สูงสุดนะ ก็เลยเอาไปทำ Flashback Smalling เสร็จแล้วเปิดแพ็คก็ได้ฮาคิมี่ Team of the Week มานะครับ ตัวละประมาณ สามแสน ถือว่าดวงดีมากครับทุกคน เท่ากับว่าสัปดาห์นี้เรา ได้ coin จากการจบ สิบสี่ win ห้าหมื่น แล้วก็ได้ฮาคิมี่มาอีกได้ สามแสนห้าหมื่น คุ้มมากครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันด้วย ไปก่อนครับทุกคนไว้เจอกัน สวัสดีครับ